พระนันทาเถรีเป็นพระราชธิดาของพระเจ้าสุทโธทนะกับพระนางมหาประชาบดีโคตมี เป็นกนิษฐภคินีของเจ้าชายนันทะ เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะพระเชษฐาต่างพระมารดาออกบรรพชาจนตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว นางจึงเสด็จไปอุปสมบทยังสำนักของพระมหาประชาบดีโคตมี แต่เมื่อบวชแล้วก็ไม่กล้าเข้าเฝ้าพระบรมศาสดาเพื่อรับพระโอวาท เพราะกลัวถูกตำหนิในเรื่องรูปกาย เนื่องจากท่านยังยึดติดเรื่องความสวยงามอยู่ ครั้นเมื่อถึงคราวที่ต้องเข้าเฝ้าจริงๆ พระพุทธองค์จึงทรงเนรมิตรูปหญิงสาวสวยงามที่สุดคนหนึ่งให้เห็น และให้เห็นรูปโฉมของหญิงสาวนั้นเปลี่ยนไปจนถึงวัยชราและล้มตายที่นอนชอนชัยจนเหลือแต่โครงกระดูก แล้วตรัสว่าดูก่อนนันทา เธอจงดูอัตภาพร่างกายอันเป็นเมืองแห่งกระดูกนี้ พระนันทาเถรีทรงกระแสจิตไปตามพุทธดำรัสก็บรรลุพระอรหัตผล เมื่อสำเร็จพระอรหันต์แล้ว พระนันทาเถรีเป็นผู้มีความชำนาญในการเพ่งด้วยฌาน พระบรมศาสดาจึงทรงยกย่องเป็นเอตทัคคะในฝ่ายผู้ทรงฌาน